สวัสดีครับผมนิวโตโต้คาร์นะครับวันนี้ผมมีลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะรูปหล่อเลยนะครับผมผมมีอ่าเข้ามาซื้อรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับผมเดี๋ยวผมสัมภาษณ์นะครับว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะซื้อรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับผมสวัสดีครับคุณซัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นิว
วันนี้คุณซันมาออกอ่ามาซื้อรถรุ่นอะไรเอ่ย
เป็นตัว Civic ครับ
Honda Civic นะครับผมคุณ
ใช่ครับ Honda Civic
ซัน คุณซันรู้จักโตโต้คาร์จากสื่อไหนยังไงบ้างครับ
ได้เห็นจาก TikTok ครับแล้วก็ค้นหาใน Google ด้วยรีวิวอะไรหลายๆอย่างก็เยอะเหมือนกัน
อ๋อ ก็คือดูจาก TikTok แล้วก็ใน Google แล้วก็ดูจากรีวิวสื่อต่างๆด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับผมรู้สึกเป็นไงบ้างได้ดูจากสื่อต่างๆแล้ว
ก็ได้ดูแล้วก็รู้สึกว่าการบริการก็โอเคครับก็
ครับผม
หาเต็นท์อยู่หลายเต็นท์อยู่เหมือนกัน
ครับ
ก็พอมาดูจริงๆก็ตอนแรกอาจจะดูไว้อีกรุ่นหนึ่งแต่พอเจอจริงๆมันสะดุดตา
ครับ สุดตาเลยชอบเลย
ก็เลยโอเคครับ
ครับผมแล้วก็คุณซันเดินทางเข้ามาที่โตโต้คาร์กี่ครั้งละ
ก็ครั้งนี้ครั้งแรกครับใช่
ครั้งนี้ครั้งแรกเลย ตัดเดี๋ยวจะซื้อเลยครับเพราะอะไรคุณซัน
ใช่ครับ ก็
ถามก่อนเลย
ตัดสินใจตอนแรกเหมือนถ้าเราจะซื้อรถสักคันมันก็ต้องดูดีๆใช่ไหมครับดูหลายๆที่
ครับ อ่า ครับผม
แต่ว่าพอเข้ามาที่นี่ที่แรกอะรู้รู้สึกว่าการบริการมันโอเค
ครับผม
เรารู้สึกว่ารถมันรถมันดูใหม่ดูตรงปกดูสะอาดเอี่ยม
ครับ ครับผม
เพียบพร้อมทุกอย่างพร้อมขับได้หลายๆปีอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับผม แล้วก็อย่างน้อยก็มี warranty หลังการขายให้คุณซันด้วยนะครับผมอ่านี่เป็นการบริการหลังการขายนะคุณซันคุณซันครับอ่าผมอยากได้คุณซันกลับมาซื้ออันที่สองอันที่สามอีกตรงเนี้ยอยากจะได้คำแนะนำ
ใช่ครับ
เพื่อว่าเอาไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเองให้มันดีกว่านี้มีตรงไหนพอแนะนำผมได้บ้าง
ครับ ก็ อันนี้มันครั้งแรกที่ผมเพิ่งเข้ามาผมก็รู้สึกว่า เอ่อคำแนะนำ ก็ รถมันก็โอเคอยู่แล้วครับมันก็คือรถมันก็ให้เห็นอยู่แล้วว่ามันดีหรือไม่ดี
ครับ ครับผม
ก็ต้องแบบเปิดใจเข้ามาดู
ครับ
ว่ามันจะถูกใจหรือเปล่าก็รับรองเลยครับว่าถูกใจแน่นอน
ครับขอบคุณมากนะสำหรับคำแนะนำครับผมแล้วก็คุณซันทางโตโต้คาร์เขาจะมีการประเมินตัวผมด้วย
อืมครับ ครับ
นะครับก็คือสโลแกนเขาตั้งไว้ว่าโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจ จะผ่านในสายตาคุณซันหรือเปล่าถ้าผ่านในสายตาคุณซันนะฮะคุณซันตะโกนดังๆแล้วก็ยกนิ้วนะฮะว่าเซลล์นิวเยี่ยมนะครับผมแต่ถ้ายังไม่ให้เยี่ยมก็ไม่ต้องตะโกนนะครับโอเคผมนับหนึ่งสองสามนะให้สัญญาณก่อนนะครับโอเคนะครับ
ได้ครับ ครับ ได้
<laughs> มีกองเชียร์แล้วนะครับ <laughs> อ่ะเรามาลุ้นกันครับว่าคุณซันจะให้เซลล์นิวเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่านะครับผม หนึ่ง สอง สามครับ
เซลล์เนี่ยเยี่ยมมากครับเซลล์นิว
ขอบคุณมากครับคุณซันครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ ในฐานะผมเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์นะครับคุณซันก็ขอให้คุณซันมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้หน้าที่การงานมีแต่ความรุ่งเรืองอ่า
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
รุ่งเรืองเฮงรวยครับขอบคุณมากสวัสดีครับผม
ขอบคุณขอบคุณมากครับ
อ่าโอเคไปตัดตรงนั้นเมื่อกี้รุ่งเรือง